วันนี้หากถ้าใครนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เราอยู่สระบุรีแล้วจะไปเที่ยวที่ไหนมิสเตอร์ Mua Mark ขออนุญาตแนะนำนะครับ 18 ที่เที่ยวสระบุรีแบบอัปเดตแล้ว ไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ อันดับที่1นะครับน้ำตกสามหลั่นจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ ที่แห่งนี้นะครับจะมีความเป็นธรรมชาติสูงสุดเพราะเป็นในเขตอุทยานนะครับดังนั้นเวลาที่เราเข้ามาที่นี่นะครับเราจะมาชมน้ำตกนะครับเพราะเป็นสวรรค์แห่งการถ่ายรูปนะครับน้ำตกจะมี3ที่นะครับนั่นคือน้ำตกสามหลั่นนะครับส่วนน้ำตกที่ที่2นะครับคือน้ำตกโพธิ์หินดาดนะครับแล้วก็อันที่3คือน้ำตกโตนลากไซนะครับทั้ง2น้ำตกด้านหลังนะครับจะมาในช่วงฤดูฝนเท่านั้นนะครับเราถึงจะมองเห็นได้ง่ายเป็นสวรรค์แห่งการถ่ายรูปเลยทีเดียวนะครับถ้าใครรักการถ่ายรูปแบบเป็นธรรมชาติที่นี่คือจุดหมายแรกที่คุณควรมาเลยทีเดียวนะครับเห็นจากธรรมชาติแล้วต้องบอกว่าคุณจะรักมันครับอันดับ2ครับวัดพระพุทธฉายนะครับเป็นอีกหนึ่งวัดโบราณนะครับที่ตั้งอยู่บนเชิงเขาปัตตวีนะครับตำบลหนองปลาไหลนะครับเป็นที่ ประดิษฐานของพระพุทธฉายหรือรอยพระพุทธบาทนะครับที่ผมเคยได้ยินว่าเป็นพระพุทธบาททางด้านขวานะครับในปีพ.ศ. 2537 นะครับกรมศิลปากรได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ มณฑปบนภูเขานะครับซึ่งเป็นที่ที่มีความสวยงามมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าเที่ยวแล้วก็อยู่ใกล้น้ำตกสามหลั่นครับสำหรับใครที่เดินทางมานะครับจะต้องฟิตซ้อมนิดนึงนะครับเพราะเราต้องเดินขึ้นมานั่นเองครับอันดับ3นะครับวัดป่าสว่างบุญนะครับใครมาแล้วคุณจะต้องอึ้งกับความสวยงามและยิ่งใหญ่สำหรับที่นี่แน่นอนนะครับอันดับ4ครับเจ็ดคดโป่งก้อนเส้าหรือคืออุทยานแห่งชาติเจ็ดคดโป่งก้อนเส้านะครับเป็นสถานที่ที่หลายๆคนหรือนักท่องเที่ยวนะครับมักนิยมมากางเต็นท์นะครับมาศึกษาธรรมชาตินะครับเพราะเป็นที่ท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์นะครับมีความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้และสัตว์ป่านะครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่คุณจะได้ซึมซับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแบบสุดๆซึ่งใครที่เคยมากางเต็นท์ในช่วงหน้าหนาวรับรองว่าติดใจครับ อันดับ5ครับวัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับเพราะว่าเราใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างใกล้นะครับแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความนิยมและก็สวยงามแบบธรรมชาตินะครับด้วยกิจกรรมที่มีทั้งกิจกรรมผาดโผนเดินป่าผจญภัยชมความสวยงามและก็รวมไปถึงชมหินงอกหินย้อยที่อยู่ภายในถ้ำด้วยครับมาที่นี่ถือว่ามีความครบครันอย่างมากนอกจากตัวของน้ำตก ถ้ำหินงอกหินย้อยรวมไปถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับการมาที่นี่จะต้องมีการฟิตซ้อมในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าจะต้องพบกับทางชันในการเดินขึ้นเขาไปนะครับเพื่อไปผจญภัยนะครับแล้วก็ซึมซับบรรยากาศและก็สิ่งต่างๆที่อยู่ภายในถ้ำนั่นเองครับ อันดับ6ครับวัดเชิงเขานะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เที่ยวสำหรับจังหวัดสระบุรีนะครับเรียกว่าถ้าเกิดมาแล้วคุณต้องมากราบหลวงพ่อรวยนะครับหรือสักการะพระธาตุเชิงเขานะครับณวัดเชิงเขาถือเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับสำหรับใครที่มาในแล้วรูปแบบสายมูรวมไปถึงนะครับนอกเหนือจากการมาสักการะแล้วณสถานที่แห่งนี้ยังมีถ้ำใต้ดินด้วยนะครับ ภายในถ้ำนะครับจะถูกตกแต่งด้วยความสวยงามนะครับไปพร้อมกับเรามีโอกาสได้ลงมาสักการะนะครับพระพุทธรูปนะครับที่มีความเก่าแก่นะครับรวมไปถึงภายในตัวถ้ำจะมีทางเดินที่ทอดยาวไปเรื่อยๆลึกเข้าไปในตัวถ้ำนะครับแต่ว่าปลอดภัยสามารถเดินทางได้ภายในถ้ำนะครับจะมีหินงอกหินย้อยประดับไปด้วยแสงไฟนะครับแล้วก็มุมที่มีจุดสำคัญสำคัญต่างๆมากมายที่เราจะมีโอกาสได้เห็นนะครับรวมไปถึงน้ำตกจำลองนะครับแล้วก็ตัวองค์พญานาคด้านในด้วยนะครับรับรองว่าใครที่วางแผนมาแล้วคุณจะต้องยอมเสียเวลาสำหรับที่นี่อย่างแน่นอนครับต่อมาครับอันดับที่7นะครับรอร่าคาเฟ่ครับอีกหนึ่งสถานที่ดีๆนะครับที่คุณไม่ควรจะพลาดนะครับเพราะที่นี่ต้องบอกว่าคาเฟ่ทุ่มทุนสร้างมากๆนะครับเพราะว่ารูปแบบสไตล์เป็นสไตล์กึ่งแบบอิตาลีแบบตกแต่งคล้ายโคลอสเซียมนะครับแลนด์มาร์คตรงนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่กรุงโรมอิตาลีเลยทีเดียวสำหรับลอร่าคาเฟ่นะครับเป็นสถานที่ที่มีการตกแต่งได้อภิมหาอลังการมากนะครับมีพื้นที่กว้างขวางนะครับชาร์จไฟได้ฟรีนะครับแล้วก็รวมไปถึงอาหารและก็เครื่องดื่มแล้วก็รวมไปถึงเมนูต่างๆที่น่ารักน่ารักแล้วก็มีความอร่อยนะครับรับรองว่าใครที่มาที่นี่คุณต้องยอมเสียเวลาไปถึงครึ่งวันและจุดแลนด์มาร์คลับนะครับนั่นก็คือเมื่อพระอาทิตย์ตกดินคุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมหลายๆคนถึงอยากที่จะนิยมมาที่ลอร่าคาเฟ่นะครับเพราะว่ามุมถ่ายรูปที่ครบครันนะครับมุมมองที่สวยงามยามเมื่อพระอาทิตย์ตกดินเวลาชมวิวรวมไปถึงมุมมองของสะพานไม้ที่ทอดยาวนะครับไปสู่แม่น้ำและมุมพับกว้างนะครับที่คุณได้เห็นตรงนี้ผมบอกเลยว่าลอร่าคาเฟ่เป็นหนึ่งสถานที่ที่คุณถ่ายรูปแล้วคุ้มที่สุดเลยทีเดียวครับอันดับ 8 วัดแก่งคอยถ้ำนาคานะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็น unseen นะครับเพราะที่นี่มีถ้ำนาคาหรือวังพญานาคนะครับที่ถ้าใครหลายคนได้มาต้องบอกว่าไม่พลาดที่จะลงไปที่ถ้ำพญานาคเพื่อไปดูขุมทรัพย์และพญานาคอีก4ตระกูลนะครับมีความสวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใครและดูลึกลับอีกทั้งสวยงามมากๆครับใครลงมาที่ถ้ำวังบาดาลคุณต้องกลั้นหายใจดีนะครับเพราะคุณจะตกใจกับพญานาคสี่ตระกูลและความยิ่งใหญ่ภายใต้เมืองบาดาลครับโอ้โหอลังการ อันดับ 9 วัดเขาวงหรือถ้ำนาลายนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดสระบุรีนะครับที่เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญแล้วก็มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะครับประวัติศาสตร์เคยเล่าว่านะครับแต่เดิมองค์พระสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เคยเสด็จจากวังนารายณ์นะครับไปว่าราชการที่กรุงศรีอยุธยาแล้วก็ได้มีโอกาสเสด็จประพักแรมนะครับณถ้ำนารายณ์ครับเพราะว่ามีอากาศเย็นตลอดทั้งปีอีกด้วยนะครับต่อมาอันดับ 10 ครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับสำหรับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับเป็นน้ำตกธรรมชาติที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ใกล้กรุงเทพอีกหนึ่งที่นะครับมีความสวยงามและก็น่าสนใจนะครับมีน้ำตกอันสวยงามนะครับมีทั้งหมด7ระดับนะครับถึงถูกตั้งชื่อเป็น7สาวน้อยนะครับ ภายในพื้นที่มีความกว้างใหญ่มากๆนะครับ รวมไปถึงยังมีความเป็นธรรมชาติแบบสูงสุดนะครับ เรามีโอกาสเจองูได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินทางนะครับ อาจจะต้องมีความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะตามกิ่งไม้หรือแม้กระทั่งทางเดินนะครับ ปกติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยจะมีความใสนะครับ แต่ว่าในสถานการณ์ที่Mua Mark มาเนี่ยพอดีมีน้ำป่าเข้ามานะครับ มันก็เลยมีการผสมดินนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะชมแล้วรู้สึกสวยงามกับความใสของน้ำได้นะครับสำหรับกิจกรรมที่นี่นะครับ นอกเหนือจากการจะมาชมน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้ว เราสามารถจะมานั่งพักนะครับ รับชมบรรยากาศซึมซับบรรยากาศดีๆนะครับ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบนะครับ อีกทั้งที่นี่นะครับยังมีเส้นทางในการเดินเลียบไปพร้อมกับน้ำตกนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่ 1 ไปสู่ชั้นที่ 7 นะครับ ก็จะทำให้เราซึมซับบรรยากาศที่ดีแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีไปด้วยครับ อันดับที่ 11 ครับ หอมนสิการนะครับ หรือก็คืออาคารนิทรรศการนะครับ แสดงการเดินทางของพระพุทธเจ้าไปสู่การตรัสรู้นะครับ อันดับที่ 12 ครับ วัดถ้ำกระบอกนะครับ ในอดีตเคยได้ยินนะครับ ว่าใครจะเลิกยาต้องมาเลิกที่วัดถ้ำกระบอกนะครับ แต่จริงๆวัดถ้ำกระบอกมีอะไรที่สวยงามมากกว่าที่คุณคิดนะครับ อันดับ 13 ครับ วัดพระพุทธบาทนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสวยงาม แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการเหมาะแก่การมาสักการะนะครับ อันดับที่ 14 นะครับ น้ำตกมวกเหล็กนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ของธรรมชาตินะครับ ที่จะทำให้คุณได้ซึมซับบรรยากาศของน้ำตก ที่มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 15 ครับ ตลาดหัวปีนะครับ เป็นตลาดสร้างสุขที่ชุมชนเขาช่วยกันสร้างขึ้นมานะครับ ภายในนะครับก็จะมีสินค้าต่างๆ มากมายเยอะแยะเลยทีเดียวครับ อันดับ 16 ครับ สวนพุแคนะครับ เป็นหนึ่งในสวนพฤกษชาติที่น่าสนใจแล้วก็สวยงามครับ อันดับที่ 17 ครับ วัดถ้ำดาวเขาแก้ว เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสวยงามและก็ประวัติอย่างยาวนานครับ อันดับที่ 18 คือฟาร์มโชคชัยนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดหมายสุดท้ายนะครับ ที่คุณถ้ามาสระบุรีแล้วคุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้มิสเตอร์ Mua Mark ด้วยนะครับ สวัสดีครับ